โอ้โหนะครับหยุดสถิติผมไปที่ สี่ วันครับต่อเนื่องนะครับเมื่อวานนี้นะครับจะนับ วันที่ ห้า แล้วเชียวครับน่าเสียดายนะครับในศึกทางด้าน เอ เอฟ ซี Champions League นะครับคู่ระหว่างเอลซาจานะครับจากทางด้าน ยู เอ อี นะครับเปิดบ้านเอาชนะทางด้านนาซาบกาซีจากอุซเบย์ครับไปที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์เมื่อวานนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านทีมเยือนนะครับเสียดายครับพลาดจุดโทษครับนาทีสุดท้ายนะครับโอ้โหยิงติดเซฟนะครับผู้รักษาประตูนะครับอดนะครับโอกาสที่จะตีเสมอนะครับแล้วก็พลาดตัวเดียวแท้ๆครับในเรื่องของทางด้านสเต็ปสามนะครับสเต็ปสามครับอุตส่าห์มาได้สวยแล้วครับเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับเป็นทางด้านฟุตบอลของทางด้านอินเดียซูเปอร์ลีกครับผมให้ลองทางด้านเซนยิตนะครับก็บุกไปเยือนทางด้านเฮดาราบัตนะครับก็ชนะไปที่นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนตัวที่สองนะครับผมให้อยู่ทางด้านฝรั่งเศสดิวิชั่นสามนะครับเลสตาร์เก้าสิบสามนะครับที่เอาชนะทางด้านโซเรส เอส โอ นะครับไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับมาพลาดตัวเดียวสำหรับสเต็ปสามครับพลาดทางด้านนาซาฟกาซีนะครับที่แพ้ทางด้านอัลซาจาไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนวันนี้ครับเดี๋ยวผมมาแก้ไขให้ครับสำหรับตัวหน้าช่องครับนับสถิติวันแรกใหม่กันเลยดีกว่านะครับหลังจากที่จบไปที่ สี่ วันนะครับรอบนี้นะครับส่วนสถิติรอบนี้นะครับจะไปไกลได้ขนาดไหนนะครับไปติดตามชมได้เลยนะครับส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับไปติดตามทางด้านบอลสเต็ปนะครับแล้วก็บอลทางด้านตัว V นะครับ ไปติดตามผมได้ที่นะครับแอปเขียวครับ ซี เอช เอ เจ็ดสาม ตัวครับหรือว่าจะมาที่ใต้โปรไฟล์ครับหน้าช่องครับมีทางเข้าเช่นเดียวกันนะครับไปกันเลยนะครับหนึ่งคู่หนึ่งสนามที่น่าลงทุนวันนี้ครับเป็นหยิบยกทางด้านบอลเล็กนิดนึงครับเป็นทางด้านรายการเอ่อคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับหรือว่าเป็นทางด้านลีกเนชั่นนะครับก็เป็นทางด้านครับบรอมบี้นะครับทีมอันดับสี่ของตารางนะครับเปิดบ้านพบทางด้านด็อกกิ้งวันเดอร์เลอร์ครับทีมอันดับสิบห้าของตารางครับคิกออฟในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับมาดูนะครับผลงานทั้งสองทีมแล้วครับแล้วก็ทางด้าน Head to Head กันเลยดีกว่านะครับ ผลงานของทางด้านเจ้าบ้านครับบอมลี่นะครับผลงานนั้นล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะทางด้านออกฟอร์ดซิตี้นะครับไปที่สามประตูต่อหนึ่งนะครับห้าเกมที่ผ่านมานะครับชนะไปถึงสามเกมนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับดองกิ้งวันเดอร์เลอร์นะครับแพ้สามเกมครับติดต่อกันแล้วครับนัดล่าสุดเนี่ยก็บุกไปแพ้ทางด้านฮอสแฮมนะครับไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับห้าเกมที่ผ่านมาครับแพ้สามเกมครับแล้วก็ชนะสองนะครับส่วน Head to Head นะครับเจอกันครับสามเกมครับต้องบอกว่านะครับบอมบี้เอาชนะไปถึงสองเกมครับแล้วก็แพ้หนึ่งเกมนะครับก็ถือว่าผลงานของทางด้านบอมบี้นะครับระยะหลังๆนี่ดูดีกว่าทางด้านทีมเยือนนะครับกับเรทราคาครับวันนี้นะครับหรือว่าเรทกำแพงครับเป็นทางด้านบรอมบี้ครับเจ้าบ้านครับเปิดมาต่อทางด้านด็อกกิ้งวันเดอร์เลอร์ครับอยู่ที่ครึ่งควบลูกลบห้านะครับต้องบอกว่านะครับคู่นี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านเจ้าบ้านได้เลยครับบรอมบี้นะครับเก่งในบ้านจริงๆนะครับเจ็ดเกมครับในบ้านนะครับทำผลงานได้ดีครับชนะคู่แข่งรวดนะครับแล้วก็ยังทางด้านชนะเลดออสต่างประเทศได้อย่างต่อเนื่องถึงเจ็ดเกมเลยทีเดียวนะครับซึ่งระหว่างนี้นะครับด็อกกิ้งวันเดอร์ครับอยู่ในช่วงที่ขาลงครับหรือว่าช่วงเป๋เลยทีเดียวครับเพราะว่านะครับแพ้นะครับต่อเนื่องถึงสามเกมครับบรอมบี้ต้องการแต้มเป็นอย่างมากนะครับแถมวันนี้ได้เล่นในบ้านอีกต่างหากนะครับเชื่อว่าวันนี้เปิดบ้านเอาชนะทางด้านด็อกกิ้งวันเดอร์ได้อย่างสบายแน่นอนครับ สามแต้มวันนี้ในบ้านนี่ไม่น่าพลาดนะครับ จัดไปได้เลยครับต่อไปยาวๆนะครับ วันนี้นะครับจะพิชิตทางด้าน Docking Wonder ได้อยู่หมัดแน่นอนนะครับ ส่วนท่านใดครับที่อยากจะได้แนวทางของผมเพิ่มเติมนะครับ แนวทางสเต็ปแนวทางทางด้านตัว V นะครับในชมรมของเรานะครับ ก็อย่าลืมครับที่แอปเขียว ซี เอช เอ เจ็ดสามตัวครับมี at sign นำหน้านะครับ อย่าลืมนะครับมาเป็นสมาชิกครอบครัวเดียวกันนะครับ จากการวันนี้เช่นเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้กำลังใจด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ